สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับของทางแม่ฮักน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับผมนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แม่ฮักน้องคอปเตอร์ เตรียมรวมพลังสู้โหวต ล่าสุดออกมาโพสต์เตรียมการแบบนี้ปาดแม่นเตรียมการอีหยังกันเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับสืบเนื่องมาอ่าขอครับสืบเนื่องมาจากนะครับที่ทางน้องคอปเตอร์นะครับ มีรายชื่อนะครับพี่น้องติดหนึ่งในสามนะครับในการไปโหวตรอบสุดท้ายนะครับของคมชัดลึกอวอร์ดนะครับในการเป็น ศิลปินลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม ซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องคือว่าง่ายๆนะครับตอนนี้มีสามคนนะครับที่ได้เข้ารอบสุดท้ายแล้วก็สิเป็นรอบโหวตนะครับเพื่อหานะครับศิลปินลูกทุ่งหมอลำยอดนิยอดนิยมนะครับจริงๆนะครับรอบนี้ก็คือว่าใครได้ที่หนึ่งก็คือว่าจะได้เป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับซอฟต์พาวเวอร์นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางคมชัดลึกอวอร์ดนะครับกสิมีน้องยูรินะครับน้องอุ๋งอิงและก็น้องคอปเตอร์นะครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับครับนะครับกับทาง น้องทั้งสามคนนะครับที่ได้เข้ารอบสุดท้ายนะครับรอบโหวตนะครับหลังจากนั้นนะครับทางแม่ฮักนะครับผมพอรับทราบแล้วใช่ไหมครับล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์นะครับเพื่อแจ้งข่าวสารให้กับทางกลุ่มแม่ฮักนะครับนะครับผมได้รับทราบซึ่งเพิ่นโพสต์แบบนี้พี่น้องเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ เพิ่นโพสต์ว่า รอเปิดโหวตนะคะแม่ๆนะครับ แค่ลูกชายเรามีชื่อได้เข้าร่วมโหวตทางนี้ก็ดีใจแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นแอดมินกลุ่มแม่ฮักเพิ่นโพสต์นะครับลำดับต่อไปคือของจริงว่าสั่นครับพี่น้องนะครับรอประกาศให้เริ่มโหวต พลังมดของเรา ก็ทำงานกันเต็มที่อยู่แล้วว่าสั่นครับพี่น้องพลังมดนะครับของเพื่อนนี่สีเฮ็ดงานกันเต็มที่เลยนะครับแล้วเพื่อนก็ได้มีการเปิดนะครับว่าการโหวตนะครับมีขั้นตอนมาครับมี มีโหวตแบบช่องทางใดแน่นะครับพี่น้องเพื่อนก็มีการแจ้งข่าวนะครับให้ทางกลุ่มแม่ฮักเพื่อนทราบนะครับเพื่อนก็พูดว่าผลคะแนนโหวตทั้งหมดจะถูกลบเป็นศูนย์นะครับก็คือรอบที่ผ่านมานะครับสิลบออกเบิดเลยครับเพราะว่าน้องคอปเตอร์ของมาเป็นอันดับสามแม่นบ่ครับพี่น้องแต่ว่าจะหนึ่ง สอง สามไม่เกี่ยวแล้วครับรอบนี้เริ่มนับหนึ่งใหม่หมดนะครับหลังจากทางเพจประกาศอย่างเป็นทางการและเริ่มทำการเปิดโหวตแม่นบ่ครับโดยโหวตได้สี่ช่องทางนะครับเพิ่นก็บอกกันสี่ช่องทางดังนี้พี่น้องก็คือหนึ่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองนะครับ ไลน์ Shop สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สาม เว็บไซต์คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ เป็นแบบ Special Vote ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีฟรีโหวตอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางสุดท้ายช่องทางที่สี่ก็คือ TikTok อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้แค่คร่าวๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องนะครับก็มี เอฟ ซี นะครับแม่ฮักของทางน้องคอปเตอร์ ก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้อง แต่ว่าผมจะอ่านบางช่วงบางตอนสู่ฟังเด้อครับ ท่านแรกบอกว่า แค่มีชื่อติดก็ชนะแล้วเอาครับ แค่มีชื่อติดก็ชนะเลิศแล้วในใจแม่ๆวาสันนี้ครับพี่น้องนะครับ ท่านที่สองนะครับ ท่านนี้บอกว่าติดท็อปหนึ่งในสามแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว ดีใจกับน้องคอปเตอร์ด้วยนะคะ สุดยอดเยี่ยมนะครับ ท่านต่อมาท่านนี้บอกว่าเตรียมรอโหวตเลยครับ ท่านนี้บอกว่า ดีแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะแม่ เตรียมตัวโหวตให้ลูกชายนะครับ เรียกได้ว่าคึกคักเลยนะครับ พี่น้องเพิ่งก็เตรียมตัวเตรียมการกันเลยนะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า มีรายชื่อติดหนึ่งในสามก็ปลื้มน้ำหมักหลาแล้วค่ะวสันครับรอโหวตค่ะนะครับ พี่น้องแล้วก็บอกว่าแม่แม่แอดมินต้องบอกวิธีโหวตด้วยนะคะนะครับ ซึ่งวิธีโหวตเพิ่นก็ยังบ่ทันได้บอกรายละเอียดออกมาพี่น้องนะครับ อันนี้เพิ่นแค่บอกเปอร์เซ็นต์นะครับว่า โหวตช่องทางใดได้กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้พี่น้องนะครับ อันนี้ผมก็เอามานะครับอัปเดตบางช่วงบางตอนให้นะครับ เรียกได้ว่า แม่ฮักของทางน้องคอปเตอร์นี่ก็เตรียมการเตรียมรอโหวตแล้วนะครับ พี่น้องเรียกได้ว่าอัปเดตกันเต็มที่เลยนะครับการแสดงความยินดีนะครับ พี่น้องอย่างที่ผมบอกนะครับ เอฟ ซี ทั้งสามท่านครับของ เอฟ ซี น้องยูริกับบ่ยอมแพ้คือกันพี่น้องเพิ่นก็เตรียมรอโหวตคือกันนะครับ ก็มีการถามข่าวถามวิธีการโหวตคือกันนะครับ ของทางน้องยูริยิ่งน้องอุ๋งอิงก็คือกันพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็แฮงเยอะแยะมากมายคือกันเรียกได้ว่านะครับ ไม่มีใครยอมใครเหมือนกันนะครับ พี่น้องเตรียมรอโหวตเตรียมให้กำลังใจศิลปินนะครับ ที่ตัวเองชื่นชอบแม่นบ่ครับพี่น้องกาของน้องคอปเตอร์เพิ่นก็เตรียมการคือกันพี่น้องนะครับ แต่เพิ่นสิเปิดโหวตรอบสุดท้ายมื้อใดนะครับ วิธีการเป็นจังไดแน่ถ้ามีการอัปเดตออกมา เดี๋ยวผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมเห็นจังซี่ก็เรียกได้ว่าคึกคักเลยนะครับ ทั้งน้องยูริน้องอุ๋งอิง แล้วก็น้องคอปเตอร์นะครับบ่ว่าผู้ใดสิได้นะครับ ในการโหวตรอบสุดท้ายก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ พี่น้องบ่ว่าผู้ใดสิได้ก็ยินดีนำนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ